ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີປ້າລຸງ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ ວ່າຢູ່ໄທ ລາວ ຕ່າງປະເທດ. ຕອນນີ້ເຮົາພາຈອນມາຫາໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຫັດກະເຂົາເອົາໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາບໍ່ທັນເຂົາ ເພາະວ່າເຂົາກະຊິມາກ້ານຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນເນາະ ມາບໍ່ທັນເຂົາ ກະໄດ້ຢູ່ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບໍ່ລະສອງ ສາມ ສີ່ດອກເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິຫາໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍຊິເລາະເມືອ ເພາະລົດຈັກເຮົາກໍຈອດໄວ້ຢູ່ພຸ້ນ ພາຈອນເລາະຫາໜໍ່ໄມ້ເມືອອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ຢ່າງໜຶ່ງຢ່າງໜຶ່ງ ມື້ນີ້ພາດເລີຍ
ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ເມືອເລີຍເນາະ.
ແຕ່ເກົ່ານີ້ມາເຕັມກະຕ່າ ມື້ນີ້ພາດເລີຍ ມື້ນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ຮອດແກງພີ່ນ້ອງ. ໄປເລາະຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າປະເດັກໆໄວ້ກັບຍາຍດອງ ແລ້ວກະລຸງຍົມເນາະ ຢູ່ເຮືອນ. ເຮົາກໍຊິມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ທັນເຂົາເຊົ້າສ່ຳໃດກໍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂົາມາກ້ານແຕ່ເມື່ອຄືນເນາະ.
ນີ້ກໍກິນແຊບ ນີ້ຄ່ອຍຫັກ ຄ່ອຍ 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 ບໍ່ຫັກ ບາດມືມັນ. ໃຊ່ແລ້ວ ທາງໃນ ມັນກໍບໍ່ອອກດຸເດ້ ເຮົາບໍ່ເອົາມັນ. ມັນກໍ ເຮົາກໍຖອດເອົາເດ້. ຖອດບໍ່ເປັນມັນກໍບໍ່ອອກອີກເດ້. ດຽວປາໄປໜ້ອຍ. ໄປ ແລ້ວລະບັດນີ້ ໄປບໍ່ເອົາໜໍ່ໄມ້ໄດ້ ບໍ່ເອົາໜໍ່ໄມ້ບົງບໍ່ແຊບເນາະ. ນີ້ນະ ມັນຊິໃສ່ ບໍ່ເອົາກໍໄດ້ຂຸດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ ນີ້ ຂໍໜໍ່ໄມ້ນີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ FC ນະ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປ່າເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ໄປຫາເຫັດກັບອຶ່ງ ເຫັດວ່ານີ້ກັບນ້ອງແຈ່ມກໍບໍ່ທັນເຂົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຂົາໄວອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເຂົາໄປແຕ່ເດິກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜາດອາຈານໄປແຕ່ເຊົ້າໆ ແຕ່ 5 ໂມງເຊົ້າບໍ່ທັນເຂົາ ເຂົາລະມາແຕ່ 4 3 ໂມງພຸ້ນ. ມີຂອງແຂນເອົາໄປເບິດ. ດຽວເອົາໜໍ່ໄມ້ຕໍ່. ແຊບ ໜໍ່ໄມ້ແບບນີ້ແຊບ ແຊບທີ່ສຸດແລ້ວນີ້ ແກງຫຼໍ່ເລີຍ. ໝົດແລ້ວ.
ຈິລໍເນາະ ເບິດເນາະ.
ບໍ່ອຶດ ຂ້ອຍຈິລໍນະ.
ແມ່ນ.
ເທີ່ຍເຜົາມື້ນີ້ເບິດ ໄປທຸບກັບມັນເບິດ ຫາທຸບຢູ່ບໍ່.
ຕົ້ນໃໝ່ຕື້ນໆໄດ້ເນາະ ຂຸດແຄມຫ້ວຍເລີຍ.
ກິນກະແຊບ. ເຮົາອີ່ມກິນ ເຮົາກໍຕົ້ມມານຳ ເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມນຳ. ຍາກຈັ່ງເດ້ ມາກິນຕົ້ມໃສ່ຕູ້ເຢັນເຮັດແຈ່ວ. ໂອ້ ກໍບໍ່ເຄີຍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາຫາໜໍ່ໄມ້ມື້ນີ້ແຫຼະ ກັບອາຈອນນະພີ່ນ້ອງ. ສູງສຸດນີ້ມີແຕ່ໄປກັບນ້ອງແຈ່ມຫຼາຍກວ່າ. ຫາເປັນຢູ່ເນາະ ຢ້ານວ່າບໍ່ເປັນ. ຄົນໜຶ່ງຫັກ ຄົນໜຶ່ງຊອມແຫຼະ ໄວເລີຍເນາະ. ຮູ້ຢູ່ບໍ່ລະບາດນີ້ ໄປຮອບໜ້າໄປກັບລູກຫາໜໍ່ໄມ້ ຈອດໃນກົກໝາກເມົາໃນເທິງ ລົງມານີ້ໂລດ ต้มเย็นทิ่มน้ำ มันเป็นหยัง เป็นแซ่บอยู่
เป็นหยัง
มันนางก็เอาเท่านี้แหละ เดียวนะ แซ่บกว่าบ้าน
นี่จะนั่งเน่น
พอบ่ เขาหากินหาอยากเบิ่งดู
บ่ต้องซื้อติ
นี่แหละ ชีวิตประจำตัว บ่แม่นว่าคุมื้อ บ่แม่นว่าแต่ละปีคุมื้อ ตลอดเวลา เช้าแลงเที่ยงแลงเนาะ อันนี้ตัวหลุมก็แม่นนะหน่อไม้
ลาดห้วยซะ
เด้อ สิลมเลย นี่แหละงามแหละหน่อไม้เขาเอิ้นนะ งาม หน่อไม้บงบ่บาดมือดอกหน่อไม้ ถอน ถอน ถอนไปเลย คือหน่อไม้ไหลเลย ใส่แบบนี้ก็เห็นกินที่ตรง
เขาคือว่าเอาสจิรอตัวนี้
นี่มันจะเริ่มขุดทางนี้นี่ เห็นบ่
เจ้าเขา
มันเคาะ
ได้บ่
ได้ เด้ ตัวแม่ไข่เต็ม
เฮาบ่ได้เสียมมาเนาะ ลืมเสียมอยู่รถ
เสียมอยู่รถ เสียมก็ได้แล้วย่างไปแล้วล่ะ
ได้ทั้งจิหล่อ ทั้งหน่อไม้ ทั้งเห็ดเนาะ รวมกันหลายอย่างเลย
ทิ่มมัน
ปะอยู่ซาเล้งพี่น้อง ขับรถจักรไว้ภาคห้วย ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางเมือพี่น้อง
ย่างเมือเด้อพี่น้อง ว้า หากยาก็บ่เด้อพี่น้องนี่ ยาดีแท้เนาะพี่น้องเนาะ จะกินดีได้
สมุนไพรบ่
จักแหละ
ตายเลยพี่น้อง เด้อ บ่ได้อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง แต่ละเทื่อมานี่ต้องมีในกระตามือ ไป
ตอนมันออก มันออกนี่แหละ โดนนี่แหละ
บ่
เอา บ่ได้เห็ดเนาะ
เบิ่งเต็มตา
บ่
เสียมบ่ได้ไปปานนี้เนาะ
เด้
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราออกมาจากป่าหน่อไม้แล้ว ได้พอแกงอยู่พี่น้อง
ได้เติบพอแกง
เฮ็ดนะพี่น้อง ไป เฮาก็สิเมือ
พ้อกันเถียงนาแหละพี่น้อง ไป
นี่ก็ฮอด
เออ
เถียงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินข้าวกับหมากกระถิน สบายดีปะลุงนะ สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีปะลุง
สบายดี นักเลย สบายดีปะลุงนายลอย สบายดี สบายดีปะลุงก่อนลอย เขาก้านแต่กลางคืนนี่ดอก
เขาก้าน
ก้านกลางคืนเลย
ยังบ่มีนะ
เออ
ว้าว ของไหนกว่า
ได้บ่หลาย
ได้บ่หลาย
สิพาในดองกินแกงหน่อไม้อีกบ่แม่ ไปซีดอันเบ็ด ไปซีดปลาแม่
ปลาให้ลาบไป แจ็คกี่ไส
แจ็คไปซีดปลาบ่
ไปเช็ดน้องเฮา
เนี่ยไว้ปลูกอยู่นะ
น้องน้อย เก็บเอาตามทาง รถก็จะเหีย
มันเหลือรถเขา มันเหีย เขาเอาไปปลูก
ปลูกแคมหัวค่ะ พอได้เฮ็ดน้ำอ้อยเด้
แม่นความ
ปลูกเฮ็ดน้ำอ้อยนะเนี่ย
นี่ดองมาเชนเอาน้ำเบิด คันจะเก็บ
ต้นหญ้าเฒ่าพี่น้อง จะกินเห็ด เพิ่นว่าไปเห็นแต่ว่านี่เพิ่นไปประทาน
ส่งน้ำพี่น้อง เทื่อละสี่ห้าตุกเนาะ เอาลงก่อน ไป เอาก่อน น้ำเก็บก่อนพี่น้อง เบิ่งหยังสองไอ้น้องนี่ ฮะ เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง เบิ่งติ๊กต็อก โดยนะ เห็ดก็ได้ส่ำนี้
เห็ดอะลูก
นี่ ได้มาแล้วก็ปอกแล้วก็ต้ม
นี่ เห็ดอันนี้
สิแกงพี่น้องบัดนี้ เห็ดไร่อีกอันนี้ ลุงบ่ได้นี่
เออ
เห็ดหยังต่อ ยองจะนั่งอีก
ยองแล้ว มันจังแซ่บ ตำมาก็บ่แซ่บเลย มักง่ายก็บ่แซ่บเลยไง ถ้าบ่ยองบ่ มันก็บ่แซ่บมันบ่
แกงหน่อไม้อีกเนาะ ในดองมันนี่
<laughs> ไปกินแล้วปลายังบ่ได้ปลา เจ้าน่ะไวอยู่
มือจนขาว ย่องเอาพี่น้อง
บ่ขาวดอก
บ่มีเครื่องปั่น สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบคลิป ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ล้างมือสะอาดๆ เฮาก็ย่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจอาอึ่ง Family คือเก่าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปจนจบเนาะ โดยที่บ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง FC อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ สู่ผู้สู่คนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย